ข่าวดูทุกคน นางเอกอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงสุดทนนะครับ หากผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งไม่หยุดแซะ และสร้างความเสื่อมเสียให้กับนางเอกเนี่ย ระวังโดนฟ้องนะครับ เรียกได้ว่าอ๋อมแอ๋มเองเนี่ยน้องก็คงจะสุดทนแล้วจริงๆนะครับ ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความดังนี้นะครับ Facebook ชื่อจุดๆๆตามกัดตามแซะอ๋อมแอ๋มมานานนับปี วงเล็บเรื่องส่วนตัว ทางแอปแดงแอปดำและล่าสุดแฝงเข้ามาในกลุ่มแชทบ้านฮัก ซึ่งมีสมาชิกนับพัน พร้อมกับพิมพ์ข้อความที่สร้างความเสื่อมเสีย และยังออกตัวว่าเป็นคนในวง รู้ดีทุกเรื่อง เรื่องอะไรใครอย่างไรนะครับ ดิฉันไปทำอะไรให้คุณโกรธขนาดนั้น ฝากเตือนเขาด้วยนะคะ หากไม่หยุดพฤติกรรมแบบนี้ ดิฉันจะฟ้องเอาเงินคุณเนี่ยมาเลี้ยงน้องไออุ่นให้ช่ำๆปลอหากคิดจะทำลายขอให้กรรมคืนสนองคุณนะครับ จุ๊บนั่นเองครับทุกคนนี่คือความเป็นนางเอกนะ ขนาดโพสต์นะทุกคนโพสต์เดือดนะ แต่ว่ายังทิ้งท้ายด้วยจุ๊บนั่นเองครับทุกคนสำหรับอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพง เพราะฉะนั้นก็ขอส่งกำลังใจครับไปให้น้องด้วยแล้วกันนะครับ น้องก็คงจะสุดทนจริงๆครับทุกคนถึงได้ออกมาโพสต์ข้อความแบบนี้นะครับหากเราไปดูเรื่องราวด้วยนะครับทุกคนมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะครับ ซึ่งนางเอกเนี่ยก็ได้มีการระบุเอาไว้ในโพสต์ด้วยนั่นเองครับ คนนี้เนี่ยมีการแชทเข้ามาในกลุ่มบ้านฮักของน้องอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงนะครับ พร้อมเขียนข้อความเอาไว้เนี่ยบอกว่า กูคนในวง กูรู้ดี ฟังแล้วเป็นไงล่ะ ควรสงสารใคร เรื่องส่วนตัวค่ะ อย่าไปอยากรู้เรื่องเขาขนาดนั้นอ่ะอันนี้ก็มีแฟนคลับอ๋อมแอ๋มนะครับ ได้มีการตอบกลับเข้าไปในแชทนั่นเองครับทุกคน เกิดอะไรขึ้นทำไมผู้ใช้ Facebook รายนี้ครับทุกคนถึงพยายามที่จะทำลายชื่อเสียงน้องอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงครับ แล้วก็เหมือนเป็นการพยายามดิสเครดิตนะทุกคนไปคอมเมนต์ต่างๆ ในช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแอปแดงแอปดำต่างๆ ของนางเอกอ๋อมแอ๋มนั่นเองครับ พฤติกรรมแบบนี้ควรหยุดซะครับทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งเลยหากเป็นอวตารทุกวันนี้อย่าคิดว่าตำรวจไซเบอร์เนี่ยจะตามคุณไม่ได้นะทุกคนตามได้แล้วก็ตามได้รวดเร็วด้วยนะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วหยุดพฤติกรรมกับการที่ไปคอมเมนต์ใส่ร้ายด่าทอต่างๆ นั่นเองครับอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงเองปกติแล้วเนี่ยเราไม่ค่อยได้เห็นเนาะว่าน้องเองเนี่ยจะมีการโพสต์นะทุกคนให้กับใครแบบนี้สักเท่าไหร่นัก ถ้าไม่เหลือทนหรือว่าเหลืออดจริงๆ โอ้โห ทุกคนอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงดูพฤติกรรมมาเป็นปีนะทุกคนต้องบอกแบบนี้เลยถึงออกมาโพสต์แบบนี้ ถ้าเป็นเราเองถ้าเป็นอุ้มอิ้มข่าวกระแสเองนะครับหนึ่งวันฉันก็ไม่ทนใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็เชื่อว่าทุกคนก็คงจะเป็นเหมือนกัน ด้วยความใจเย็นของอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงและด้วยความมีสติของน้องนะครับทุกคนก็คงจะแบบ เก็บข้อมูลก่อนอ่าว่าคนเนี้ยเขาเป็นอะไรกับฉันเขาเป็นใครอะไรยังไงทำไมถึงเข้ามาตามกัดตามแซะอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงตลอดแบบนี้เชื่อว่าน้องกำลังเก็บข้อมูลอยู่นั่นเองครับทุกคนและพยายามที่จะแบบดูคนคนนี้ว่าเฮ้ยมาเม้นฉันในทิศทางแบบไหนเพื่อที่จะรวบรวมข้อมูลหลักฐานนั่นเองครับแล้ววิมข่าวกระแสเชื่อว่าอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงเนี่ยก็คงจะอาจจะมีรู้นิดๆแล้วหรือเปล่าครับทุกคนแค่น้องไม่พูดหรือว่าพูดไม่ได้แค่นั้นเองครับว่าเป็นใครหรือว่าเป็นอะไรยังไงที่พยายามจะมาแซะตามแซะนางเอกอ๋อมแอมอยู่นั่นเองครับทุกคนเนาะก็ถือว่านะอย่าพยายามทำลายกันเลยครับและอย่างที่บอกว่าช่วงนี้อ๋อมแอมเพชรบ้านแพงเองครับทุกคนก็ต้องบอกว่างานกำลังแบบพุ่งเลยกราฟพุ่งแบบสุดๆอย่างที่อิ่มข่าวกระแสพูดเอาไว้ในหลายๆคลิปนะครับว่าการเป็นอวตารน่ะแล้วก็ไปด่าทอศิลปินต่างๆอย่าคิดว่าเขาจะตามจับหรือว่าตามสืบไม่ได้นะครับทุกวันนี้ตำรวจเก่งมากๆและที่สำคัญเลยคือแป๊บเดียวจริงๆครับและมีเคสตัวอย่างครับทุกคนให้สังคมเนี่ยได้เห็นแล้วในหลายๆเคสด้วยกันครับอันนี้พูดได้เลยเพราะว่าเป็นกรณีตัวอย่างจริงๆครับกรณีคุณบอยแล้วก็คุณแอนครับทุกคนที่ต้องบอกว่าชาวเน็ตท่านหนึ่งเนี่ยเข้าไปต่อว่าเขาด่าทอเขารู้ไม่จริงแล้วก็เข้าไปด่าเขานะครับปรากฏว่าได้มานั่งคุยกันที่โรงพักเลยครับทุกคนสำหรับชาวเน็ตท่านนั้นนะครับคุณบอยกับคุณแอนเนี่ยเรียกได้ว่าตามสืบได้แป๊บเดียวจริงๆครับอาจจะมองว่าเอ้ยเป็นอาชีพหมอลำอ่ะคงไม่มีเวลาหรอกที่จะมาตามสืบฉันว่าฉันเป็นใครคงไม่รู้หรอกจะเอาเวลาที่ไหนใช่ไหมครับรู้ไหมครับว่าทางด้านคุณบอยกับคุณแอนเนี่ยเขามีแฟนคลับที่ดำเนินการให้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนแฟนคลับของน้องอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงเนี่ยอาจจะกำลังดำเนินการให้อยู่นั่นเองครับการด่าทอคนอื่นในที่สาธารณะครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังดีๆด้วยสำหรับอวตารอย่าคิดว่าด่าใครมันหรือว่าพยายามจะทำลายใครแล้วมันมือสนุกปากครับทุกคนเขาอาจจะกำลังสืบเงียบๆอยู่ก็ได้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นครับทุกคนมีกรณีตัวอย่างเยอะแยะมากมายครับทุกคนที่พวกเราได้เห็นเนาะในข่าวต่างๆที่แบบว่าเอ้ยอวตารแล้วเขาสืบได้ไปถึงว่าใครเป็นแอดมินว่าใครเป็นเจ้าของเลยตามชื่อนามสกุลได้ทุกอย่างครับทุกคนถ้าเขาจะเอาจริงๆนะครับและน้องอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงเขาเป็นถึงระดับนางเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงหากมีเหตุการณ์แบบนี้อุ้มข่าวกระแสเชื่อว่านะครับถ้าเลยเถิดไปมากกว่านี้อ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงก็คงจะไม่ปล่อยไว้แน่ๆครับทุกคนนะเพราะว่าน้องก็คงจะสุดทนแล้วจริงๆอ่ะถึงได้ออกมาโพสต์แบบนี้เขาอาจจะฟ้องร้องเพื่อเอาเงินเนี่ยไปเลี้ยงน้องไออุ่นก็ได้เออนะครับทุกคนนะก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเป็นใครเพราะว่าเห็นอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงเนี่ยครับทุกคนเขาได้มีการโพสต์บอกว่านับปีแล้วนะครับสำหรับบุคคลคนนี้ที่เข้ามาด่าทออ๋อมแอมนะฮะอย่างที่พี่ข่าวกระแสพูดเอาไว้ว่าโอ้โหน้องรอเวลามาเป็นปีเลยนะกับการที่จะออกมาโพสต์แบบนี้ถ้าเป็นคนอื่นนะมิ่งคิดว่าก็คงจะไม่ทนไปแล้วใช่ไหมครับเห็นบอกว่าตามด่าไปทุกๆแอปเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นแอปแดงแอปดำต่างๆไปคอมเมนต์ด่าแต่อ๋อมแอมก็คงจะไม่ได้ตอบโต้อะไรเพราะว่าตามสไตล์น้องอะอ๋อมแอมเป็นคนน่ารักเป็นคน enjoy เป็นคนสนุกสนานเป็นคนอัธยาศัยดีมากๆน้องก็คงจะคงไม่ไปตอบโต้ชาวเน็ตหรอกครับทุกคน นางเอกนะ เพราะว่าเราเห็น นิสัยของน้องเป็นคนที่แบบปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่าน แต่ก็คงจะมีเก็บข้อมูลเอาไว้บ้าง ต้องบอกแบบนี้สำหรับอ๋อมแอ๋มนะ ก็คงจะแบบเฮ้ยฉันก็ต้องเก็บนะ เพราะว่ามาด่าฉันตลอดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในแอปนั้นแอปนี้ก็เป็น account เดียวกัน ก็ไม่รู้ว่าคุณเป็นอะไรใช่ไหมครับทุกคน และที่สำคัญนะครับอ๋อมแอ๋มเขาก็มีระบุนะครับชื่อเอาไว้ด้วย ก็คาดว่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นอวตารนะทุกคนน่าจะเป็นอวตารนะเขาบอกเอาไว้ว่า ชื่อ Facebook คุณจุดๆๆตามกัดตามแซะอ๋อมแอมมานานนับปีเลยวงเล็บนะฮะไม่ใช่เรื่องแบบงานการต่างๆ แต่เป็นเรื่องส่วนตัวที่เข้ามากัดมาแซะเนี่ยทางแอปแดงแอปดำต่างๆ และล่าสุดนะครับแฝงเข้ามาในกลุ่มแชทของบ้านฮักด้วย ซึ่งมีสมาชิกเนี่ยนับพันเลยทีเดียว พร้อมกับพิมพ์ข้อความนะที่สร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียงให้กับนางเอกอ๋อมแอมเพชรบ้านแพงด้วย และก็ยังนะครับออกตัวว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนในวงด้วย รู้ดีว่าเรื่องอะไรใครอะไรยังไง ดิฉันเนี่ยทำอะไรให้คุณโกรธขนาดนั้น เออน้องไปทำอะไรให้คุณโกรธขนาดนั้น ถึงต้องมาทำร้ายหรือว่าอ๋อมแอมอาจจะสวยเกินไป เออเนี่ยทุกคนหรือว่าอาจจะแบบงานกำลังกำลังจะเป็นดาวรุ่งในตอนนี้กำลังจะมีภาพยนตร์ออกมาด้วยก็เลยแบบจะสกัดดาวรุ่งหรือเปล่านะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับน้องนะทุกคนแล้วก็ขอให้อวตารนี้เนาะถ้าเป็นไปได้ถ้าคุยกันดีๆเนี่ยอยากให้หยุดซะเพราะว่าถ้าเวลาเกิดเป็นเรื่องเป็นราวกันขึ้นมานะครับทุกคนมันยากแล้วไม่ใช่ว่าทุกวันนี้ตามสืบได้ยากนะ ตามสืบง่ายนิดเดียวอยู่ที่ว่าเขาจะดำเนินการหรือเปล่าและยิ่งอ๋อมแอมเป็นคนดังด้วย ถ้าเขาแบบว่าเอาจริงๆเนี่ยนะครับอาจจะไม่รอดนั่นเองครับเพราะฉะนั้นครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันส่งกำลังใจครับไปให้นางเอกอ๋อมแอมเพชรบ้านแพงกันเยอะๆด้วยกันแล้วกันนะครับ